สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาพยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เรามาเช็คดวงชะตามาวางแผนชีวิตกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวประจำตัวของคุณค่ะ และในระยะครึ่งเดือนหลังในเดือนมกราคมนี้ ดาวพระศุกร์โคจรมาเล็งอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตา ถือว่าส่งผลดีมากนะ ในแง่มุมของการหาเงินการหารายได้ เงินเงินทองทองการค้าขาย เพราะดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวประจำตัวของคุณด้วย พอโคจรมาเล็งแบบนี้คุณจะมีเสน่ห์ทางการเงินอย่างมากเลยนะใครที่เป็นชาวพฤษภและทำการค้าการขายต้องพูดต้องเจต้องเจรจา ต้องสื่อสารกับลูกค้า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าเนี่ยให้การไว้ใจให้การตอบรับ บางทีคุณค้าขายอะไรแล้วลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ลูกค้าเก่ากลับมาวนเวียนซื้อซ้ำใช้บริการคุณซ้ำ แบบนี้ค่ะ คือส่งผลดี แล้วก็มีเสน่ห์ทางด้านการงานด้วย จะมีคนอยากร่วมงานกับคุณ มีคนอยากจะมาร่วมทีมกับคุณ หรือมีคนอยากจะดึงตัวคุณไปอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นช่วงเนื้อหอมทางด้านการงานและการเงิน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ support ดีค่ะ ขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือหัวหน้างานหรือคนที่อาวุโสมากกว่าคุณ ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาแบบนี้ได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะในระยะครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีเครดิตมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วย ชาวพฤษภท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือช่วงนี้ดีมาก รวมไปถึงงานออนไลน์ คุณจะมีแฟนคลับ คุณจะมียอด follow คุณจะมีคนให้การสนับสนุนผลักดันตัวคุณดีมากนะคะ ถือว่าหลายๆอย่างเริ่มลงตัว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีความกังวลใจ ชาวลัคนาราศีพฤษภยังมีความกังวลในเรื่องของการงานบางช่วงนะ นะคะ คืองานมันอาจจะมีเกณฑ์ติดขัดแหละ เจอกับปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีก เอาปัญหาเดิมๆ หรือปัญหาที่มาจากคนก็ได้ คนกลั่นแกล้งรังแกอิจฉาริษยา หรือคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ข้อมูลคุณเต็มทั้งหมดกักกักกับคุณ แบบนี้ก็เป็นไปได้ ก็ต้องดูกันให้ดี แต่ข่าวดีคือปัญหาเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไม่นาน เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไป เดี๋ยวบรรยากาศหรือสภาพแวดล้อมการทำงานก็จะเริ่มดีขึ้นชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคอยให้คำปรึกษาดีมากๆนะ บางคนไม่ใช่แค่ให้การปรึกษานะ แต่เขายังลงมือร่วมทำเลยกับคุณ ให้การสนับสนุน support ดีมากๆนะคะ มาลงทุนลงแรงกับคุณเลยแบบนี้ก็ได้ งานใดที่เกี่ยวข้องกับการสอน ครูอาชา ครูอาจารย์ งานใช้ปากใช้การสื่อสาร นายหน้าตัวกลางตัวแทนงานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกกล้อง ต้องพูด ต้องเจรจา ต้องสื่อสารกับผู้คนกลับกลายเป็นว่าจะส่งผลดี มันรวมทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าคุณเปิดหน้าร้านเนี่ย แล้วสมมุติว่าคุณขายของอะไรบางอย่าง คุณไม่ต้องให้ลูกค้าออกไปต้อนรับมากนะ คุณก็ออกไปต้อนรับลูกค้าบ้าง พูดคุยเจรจากับลูกค้า มันก็จะมีมุมที่ดีคึกคักเข้ามานั่นเองนะคะแต่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดีมากๆเลยตรงที่คุณจะพยายามไม่ทำอะไรที่มันฝืนความรู้สึกของตัวเองหรือฝืนความเป็นตัวตนของคุณไป เพราะฉะนั้นคุณจะได้ทำในสิ่งที่รัก คุณจะได้ทำในสิ่งที่ชอบจริงๆ ในระยะครึ่งเดือนหลังนี้แม้ว่าหลายๆคนจะเปลี่ยนงานบ่อยเจอมาแล้วหลากหลายหลายอาชีพ แต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะตัดตัดสินใจทำในสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณมีความรู้ เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่คุณน่ะสามารถใช้ความรู้ความถนัดของตัวเองในการหางานได้ดีมากๆนะคะ ในระยะครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการคิดทบทวนจะได้อยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น บริบทที่ผ่านมาเป็นยังไงใครทำงานเป็นยังไงคุณจะได้คิดทบทวน เอ๊ะ การที่เราวางตัวกับคนนี้แบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่ ให้คิดทบทวนให้เยอะนะคะ ช่วงนี้เหมาะมากที่จะคิดทบทวน แล้วพอคิดทบทวนได้มีการแก้ไขตัวเองเกิดขึ้น คุณจะได้เห็นเลยว่า feedback คุณก็จะเริ่มดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ข่าวดีก็คือนอกจากคุณพยายามทำในสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณจะไม่ฝืนตัวเองด้วย ถ้าอันไหนรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้หรือมัน limit อยู่แค่ไหน คุณก็จะจัดการตัวเองนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์มีเกณฑ์ที่จะอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ หรือมีเกณฑ์เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆ ทั้งๆที่ดูภายนอกเนี่ยดูเป็นคนหนักแน่น แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นคนเปลี่ยนใจง่ายนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ เป็นจังหวะที่คุณควรจะคิดควรทบทวนตัวเองนั่นแหละ ในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไง ทำดีหรือไม่ดีตรงไหน ต้องปรับปรุงตรงไหนก็ขอให้คิดให้วางแผนกันสักหน่อยส่วนในการ ส่วนในเรื่องการเงินการทองนะคะ ก็ยังมีจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นคิดมากเกี่ยวกับเรื่องเงิน กลัวว่าตัวเองอ่ะจะหมุนเงินไม่ทัน กลัวว่าตัวเองจะใช้จ่ายแล้วมันไม่พอกับที่ต้องใช้จ่าย นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีอยู่ เอ่อ อาจจะมีอยู่บางช่วงบางตอนที่คุณมีอาการช็อตอ่ะ นะคะ หรือว่าติดขัดทางด้านการเงิน เพราะฉะนั้นต้องวางแผน สมัยมองว่าถ้าคุณไม่อยากจะหยิบยืมใคร ไม่อยากจะให้ตัวเองช็อตต้องวางแผนการเงิน เดือนนี้จะใช้เท่าไหร่ เดือนหน้าต้องมี plan ทำอะไรวางแผนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยจะดีมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากการวางแผนชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีเกณฑ์คิดเกี่ยวกับการเงินการทองที่ลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพนะ สุขภาพดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคู่ของคุณนะคะ สุขภาพจะดีมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าโอ้โห จะป่วยไข้ตลอดเลยมันก็ไม่ใช่ แต่ถามว่ามีบางจังหวะป่วยไข้ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อได้ไหมได้ แต่โดยภาพรวมไม่มีอะไรน่าห่วง ก็จะเป็นหวัดเป็นไข้เล็กๆเท่านั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าจะพิจารณาในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ ก็อยากจะบอกนิดนึงนะว่าคนที่ยังโสดอยู่เนี่ย ไม่ควรเลยนะคะ ที่คุณจะแบบเหมือนกับประมาณว่าคุยกับใครอยู่แล้วรีบตกลงปรงใจอันนี้ไม่ควร ค่อยๆดู ค่อยๆดูใจกันไป ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีกว่า อย่ารีบร้อน ถ้า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดแล้วมีคนเข้ามานะ ไม่ต้องรีบร้อนเลย แต่ถ้าคุณเป็นคนมีคู่อยู่แล้ว แล้วคู่ของคุณมาคุยมาปรึกษาเรื่องการงานวางแผนชีวิตอันนี้คุยได้เลย และบางคู่มีโอกาสวางแผนถึงการแต่งงานมีบุตรมีลูกเลยด้วยซ้ำ ซึ่งถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมีโอกาสมีความหวังเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเอ่อพฤษภนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ